สวัสดีครับ วันนี้สำราญเจริญยนต์ ก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใส่สายพานในที่แคบนะครับ เราจะทำยังไงให้ใส่ง่ายที่สุด โดยที่เราไม่ต้องมุด ไม่ต้องลอดใต้ท้อง ให้มันเหนื่อยแล้วก็ ยุ่งยากนะครับ วันนี้จะมีเทคนิคน้อยๆมาบอกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เราต้องมีตัวช่วยนะครับ ก็คือเราจะมีสายพานนะครับ ซึ่งมือเราสอดก็ไม่ได้ เอามือแหย่เข้าไปก็ไม่ได้ เพราะมันแคบจริงๆนะครับ ใน บรรดารถเก๋งทั้งหลายนะครับ ค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึง วันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคดีๆครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เราก็จะต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะครับ พอเรามีสายพานเสร็จปั๊บ เราก็ต้อง มีนี่ครับ ไขควงแบนยาวหรือเหล็กอะไรก็ได้ครับ ที่ เล็กๆ พอที่จะสอดเข้าไปในช่องแคบๆ ที่เราไม่สามารถเอามือเอื้อมเข้าไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
คิดว่าจะทำหน้าจอแบบนี้ไหม ตัดต่อก็ได้หรอกว่าเป็นคนพูดอะ
นี่ครับ อันนี้ คือ มือมันเอาเข้าไม่ได้นะครับ มันจะติดนะครับ มันแคบแคบมากๆนะครับ มันก็จะติด แล้วเราก็ไม่อยากจะก้มลงไปข้างล่างนะครับ ไม่อยากจะก้มลงไปนอนข้างล่างนะครับ ให้มันเปื้อน เราก็มีเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำ ใช้ไขควงแบนหรือว่าเหล็กนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็แย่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 เข้าไปครับ แย่แย่แย่เข้าไปอย่างนี้ครับ นะครับ เราก็จะไม่ต้องกลัวเปื้อนนะครับ อันนี้ที่มือเปื้อนเพราะว่ารถคันนี้เลอะน้ำมันครับ น้ำมันค่อนข้างจะ เยิ้มนิดนึงนะครับ นะครับ เราก็จับเคลียร์เคลียร์เคลียร์เข้าร่องนะครับ เราก็จะสามารถทำงานได้คนเดียวนะครับ ไม่ต้องไป นอนข้างล่าง ไม่ต้องไปให้คนช่วยนะครับ อันนี้ก็เข้าร่องเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝาก นะครับ จาก ช่างสำราญซ่อมรถยนต์นะครับ ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe ฝาก เป็นกำลังใจให้กับช่างเล็กๆน้อยๆของช่างสำราญซ่อมรถยนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ